สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ วันนี้ หลานชาย นาย ก๊อต นะคะนายก๊อต กับเพื่อน เกี่ยวหญ้ามาส่งให้นะคะ เนี่ย เกี่ยวหญ้ามาส่งให้2กองใหญ่ๆเลยค่ะ เนี่ยแหละถึงบอกว่า ยายลินน่ะ ทำอะไรก็มีแต่ลูกแต่หลานทั้งถึงหน้า มีฟาง นะคะ ก็เอาฟางมาให้เนี่ยนะคะ เนี่ย2กองเลยค่ะ กองใหญ่มากเลย นะคะเป็นหญ้าอะไรไม่รู้ นะคะขอเป็นหญ้า นะก็เลยจะเอา มาเทไว้ เดี๋ยวพรุ่งนี้นะคะพรุ่งนี้ก็ปล่อยวัวออกมากินได้เลย นอกจากฟางแล้วนะคะนอกจากหญ้าแล้วฟางค่ะตัวนี้ฟาง เฟือง ฟางตัวนี้นะคะ จากที่ น้องชายนะคะ ผู้ใหญ่สยาม นะ อันนี้ก็ผู้ใหญ่สยามกับหลานชายนายแมนนะคะ ไปเกี่ยวข้าวนาปลังเนาะ ไปเกี่ยวข้าวพอเกี่ยวข้าวเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ เห็นหญ้า ก็เลย โทรบอกให้ลุงนะคะ ลุงนันก็ออกไปเอา นะคะออกไปเอา สุดยอดเลยค่ะพรุ่งนี้วัวขี้แตกแน่ๆนะคะ ก็เอามา ไว้แบบนี้แล้วก็เป็นการประหยัดฟางก้อนไปอีก เพราะว่าจะได้กิน ฟางตัวนี้ด้วย นะคะ เนี่ย ฟางตัวนี้ด้วยแล้วก็หญ้าทางนู้น2กอง มันก็คงกินได้อยู่ประมาณ3วันนั่นแหละ 2-3 วันนะคะ เพราะว่าจากสภาพพื้นที่นะคะ นี่ค่ะ ฝนไม่ตก สนาม หรือก็ว่าพื้นที่สวนก็จะเป็นแบบนี้ ยิ่งตรงที่ขาวๆนี่นะคะ คือถมดินใหม่ เพราะว่าพอฝนตกมา ตรงนี้นะคะน้ำมันจะท่วม น้ำมันจะขังเลย จนหาปลาได้เหมือนปีก่อนนะคะพอน้ำมาปลาไม่รู้มันมาจากไหนหาปลาได้ก็เลย ปัญหาเมื่อน้ำมันขัง ก็เลยสั่งดินมาเอาดินมา ถมนะคะพอมาถมเสร็จเรียบร้อยแล้ว หญ้าก็ปลูกนะคะเนี่ย เห็นต้นหนึ่งนี่ค่ะเนี่ย หว่าน นะคะหว่านแล้วก็หญ้าที่หญ้าเดิมก็เริ่มผุดขึ้นมานิดนึง นะคะแล้วก็หญ้าใหม่หว่านเลยค่ะ เรียกว่าหญ้าอะไรไม่รู้เขาเรียกหญ้าคอมมิวนิสต์หญ้าคอมมิวนิสต์อะไรนะ ที่เป็น สูงสูง ยายลินก็เอามาเคาะเดินทั่วเลยนะคะ เดินทั่วเลย แต่มัน ติดที่ฝนนะคะฝนยังไม่ออก ฝนยังไม่ตกมันก็เลยยังไม่ขึ้นเยอะ ขึ้นบะหลอมบะแหลมแบบนี้นะคะ ลักษณะ นะคะ ต้นคูณ ดอกคูณนะคะดอกคูณสวย แล้วก็มีต้นคูณเล็กอีก นะคะยายลินไม่ ให้ตัดนะคะมันขึ้นมาเพราะว่าเกิดจากหมากมันหล่นนะคะผลมันหล่นลงมานะทางอีสานเขาเรียกหมากคูณหมากคูณ นะอันนี้ก็เรียกว่าเป็นผลมันแหละพอมันหล่นออกมามันก็งอกเนี่ย พอมันงอกอย่างนี้ก็เดี๋ยวถ้าฝนตกเรียบร้อยก็จะมาย้ายออกไป ไว้ ตรง ริมรั้วนะคะ ทางโน้น ดอกทองอุไร ฝั่งโน้นก็จะเป็นสวนหญ้ายายลินนะคะ สวนหญ้า มันก็ ขึ้นมาหน่อยหนึ่งแล้วนะคะ ที่ต้องทำรั้วไว้นี่นะเพราะว่าถ้าไม่ทำรั้วไว้อย่างนี้วัวมันเข้าไปแน่นอนค่ะเพราะฉะนั้นก็ เราก็ทำรั้วเสร็จแบบนี้เป็นแนวยาว พอทำรั้วเสร็จเรียบร้อยแล้ว หญ้าเราก็ ตัด เกี่ยว นะคะเนี่ยทั้งตัดทั้งเกี่ยวออกมาให้เขากินเป็นช่วงๆนะคะ ต้นสะเดาก็มีนะคะเนี่ยต้นสะเดา พยายามปลูก นะต้นสะเดาต้น มะพร้าว มะม่วงนะคะเนี่ย ต้นมะม่วง ลูกสวยเลยนะคะ เห็นไหมคะ ลูกมะม่วง เป็นผล ลูกใหญ่เหมือนกันนะ มีสองต้นค่ะต้นมะม่วงมีต้นนี้ต้นไม่ใหญ่แต่ว่าลูกนี่ ใหญ่เลย มะม่วงแก้วเมื่อกี้ฝนตกเมื่อกี้โอ้โหเสียดายมากเลย พายุมา หัก นะ มีสองต้น ต้นนี้ต้นก่อนกับต้นนี้อ๋อต้นนี้ไอ้หลานชายมันมา มันบอกว่าป้า เอามะม่วงไป3 ลูก นะ3ลูกมันบอกว่า3ลูกแบ่งกันคนละลูกมันเพื่อนมันมา2คน นะ เนี่ย มันเอาไป3ลูกมันกะกินคนละลูก มันบอกว่าไม่รู้จะกินหมดหรือเปล่าลูกมันใหญ่จริงๆค่ะนะคะ ต้นมะม่วง ทางโน้นก็เป็นต้นแก้วมังกร แต่แก้วมังกรช่วงนี้ยังไม่มีผลนะคะ นะ มันวายแล้วมันยังไม่มีผล นะคะ อันนี้ก็ คือ ชีวิต นะชีวิตยายลิน นะคะชีวิตยายลิน นะ ก็ ความสุข ของคนแก่ สวนก็ละเกะละกะหน่อยไอ้นี่ก็ ถัง ไว้ดายหญ้าใส่นะคะ ไว้ดายหญ้าใส่ ก็ พอคลายเหงาได้นะคะ แต่อากาศร้อน ร้อนมากเลย นะคะอากาศร้อนมากเลยค่ะ ก็สวัสดีทุกคนนะคะ คิดถึง คิดถึงค่ะสวัสดีค่ะ